คุยกันก่อนดิ สรุปที่ผ่านมามันคืออะไรอะ
ก็แค่พี่น้องปะ
จะรีบเดินหนีไปทำไมวะ ตอบพี่ก่อนก็ได้อะ
เดินออกมามันก็ชัดอยู่แล้วปะ ก็ไม่อยากคุยอ่ะ
แค่รักกลับมันยากเหรอวะ ทำไมไม่ตอบอะ ตอบดิวะ ถ้าไม่รักจริงแล้วแม่งจะทำงี้ทำไมวะ ถามจริงดิ เชี่ย
ทำไมอะทำไมต้องไปยุ่งกับพี่เขาด้วย
ทำไมอ่ะ ไม่มีอะไรเลย
หลายรอบแล้วนะแกอะ
ก็ติวหนังสือเองอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
ติวหนังสือทำไมต้องติวกับพี่เขาสองคนนะ
ก็พี่เขาอ่ะเป็นพี่ที่อยู่ในคณะอะ
ก็ตอบปฏิเสธไปเด็กคนอื่นก็มีให้ติวอะ
แกเชื่อใจเราบ้างปะ
หลายรอบแล้วนะแกกับพี่เขาอะ
วันหลังค่อยคุยกันได้ไหมอ่ะ รอแกใจเย็นๆก่อนนะ
ตกลงแล้วเนี่ยคุณนี่คือผู้ที่ก่อเหตุฆาตกรรมในครั้งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นคนฆ่าเขาเองครับ
งั้นผมขอทราบมูลเหตุจูงใจของคุณได้ไหมฮะ
ก็คือมูลเหตุจูงใจมันก็เกิดมาจากความหึงหวงของผมที่มีให้กับเขานี่แหละครับ ก็ เป็นเพราะเขาอะไปยุ่งกับรุ่นพี่ซึ่งรุ่นพี่คนนี้ผมไม่ชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้วซึ่งคนที่เป็นคู่กันถ้าแฟนคุณไปยุ่งกับรุ่นพี่อะคุณจะคิดยังไงครับคุณตำรวจแล้วก็แบบอยู่กัน2 ต่อ 2เงี้ย ซึ่งผมกับเขาก็ทะเลาะกันหลายรอบแล้วเรื่องคนคนนี้รุ่นพี่คนนี้แต่เขาก็ไม่ยอมหยุดเขาก็ยังไปยุ่ง แล้วตอนนั้นผมก็ทะเลาะกัน แล้วผมก็มาที่คณะผมก็เจอเขาสองคนอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ซึ่งถ้าเป็นคุณตำรวจเจอคุณตำรวจก็ต้องโมโหก็ต้องบันดาลโทสะตัวเองใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งณเวลานั้นผมก็ไม่รู้จะทำไงก็คือแบบ โกรธเต็มที่คือโมโหเต็มที่แล้วอะ ทำอะไรได้ก็ทำอะเพื่อแบบให้เลิกลาจากกันไปอะกับรุ่นพี่คนนั้นอะ ผมก็เลยบันดาลโทสะ ไม่ทันยั้งคิดก็เลยทุบหัวเขาเสียชีวิต
มีอะไรสารภาพมากกว่านี้ไหมฮะ
ก็ไม่มีแล้วครับ ก็เป็นผมเองครับ ที่เป็นคนฆ่าเขา
โอเค
สวัสดีนะคะนิสิตทุกคน ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวแสดงความยินดีนะคะกับนิสิตทุกคนที่สามารถที่จะ ไขคดีฆาตกรรม ได้สำเร็จนะคะ นอกจากนั้นก็ต้อง ยินดีต้อนรับนิสิตทุกคนนะคะเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยนเรศวรของเรานะคะคณะนิติศาสตร์ของเรานะคะ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาเฉลยนะคะคดีฆาตกรรมนะคะที่นิสิตเนี่ยได้ทำกิจกรรมในเรื่องของการรับเพื่อนใหม่ไปนะคะ อาจารย์เชื่อว่านิสิตทุกคนนะคะก็จะมีแนวทางในการไขคดีเป็นของตัวเองนะคะสำหรับกรณีของปัญหาข้อเท็จจริงเนี่ยอาจารย์ก็จะไม่พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันน่าจะชัดเจนอยู่แล้วในคลิปวิดีโอของการเฉลยนะคะทีนี้ในส่วนนี้ที่อาจารย์จะมาเฉลยหรืออาจารย์จะมาไขข้อข้องใจของนิสิตนะคะอาจารย์จะมา เฉลยหรือมาไขข้อข้องใจนิสิตนะคะในแง่ของข้อกฎหมายนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า นิสิตเนี่ยได้อธิบายข้อกฎหมายนะคะได้ถูกต้องนะคะตามเหมือนกับที่อาจารย์อธิบายในคลิปวิดีโอนี้หรือเปล่านะคะ เรามาดูกันนะคะเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะว่ากรณีที่เกิดความตายเกิดขึ้นนะคะนิสิตทุกคนมักจะพุ่งเป้านะคะหรือว่าวินิจฉัยความรับผิดนะคะโดยที่นำมาตรา 288 นะคะก็คือความผิดฐานฆ่าคนตายเจตนามาใช้นะคะข้อเท็จจริงในกรณีนี้นะคะนิสิต ผู้กระทำความผิดเนี่ยเป็นแฟนของผู้เสียชีวิตหรือผู้ตายนะคะผู้กระทำความผิดได้มีการกระทำโดยการใช้ไม้นะคะก็คือวัตถุของแข็งนะคะ ตีเข้าที่ศีรษะของผู้ตายอย่างแรงนะคะจนกระทั่งผู้ตายเนี่ยเลือดออกศีรษะแตกนะคะแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะกรณีนี้ก็มีที่ชัดเจนแล้วนะคะว่า ผู้กระทำความผิดมีการกระทำคือการฆ่านะคะคือใช้วัตถุของแข็งตีเข้าที่ศีรษะนะคะโดยที่ศีรษะเนี่ยเป็นจุดอ่อนนะคะจุดสำคัญของชีวิตร่างกายของมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อตีเข้าอย่างแรงเนี่ยก็ย่อมแสดงเห็นว่าเจตนาฆ่านะคะเพราะฉะนั้นกรณีนี้จึงเป็นที่ชัดเจนเลยว่า ผู้กระทำความผิดนะคะมีการทำความผิดฐานฆ่าคนตายตามมาตรา 288 นะคะ ทีนี้ในประการต่อมานะคะนิสิตอาจจะสงสัยว่ากรณีจากข้อเท็จจริงตามคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ ผู้กระทำความผิดมีการทำความผิดโดยที่ไตร่ตรองไว้ก่อนหรือไม่นะคะซึ่งกรณีนี้จะเป็นกรณีตามมาตรา 289 อนุ 4 นะคะก็คือในเรื่องความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะ ก็ต้องอธิบายกันต่อก่อนนิดนึงว่าไอ้ความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยมีลักษณะที่ว่าผู้กระทำความผิดจะต้องมีการคิดทบทวนวางแผนการไว้ก่อนล่วงหน้านะคะก่อนลงมือกระทำความผิดนะคะเท่าที่อาจารย์วินิจฉัยนะคะจากคลิปวิดีโอก็ดีนะคะจากการให้ปากคำของคนร้ายก็ดีนะคะรวมถึงการสอบปากคำของคุณตำรวจนะคะก็ดีนะคะอาจารย์ไม่ได้ฟังหมอผีนะคะ กรณีนี้นะคะเราจะพบว่า ผู้กระทำความผิดนะคะได้พบได้เห็นนะคะ แฟนของตัวเองหรือก็คือผู้ตายเนี่ยพูดคุยหรือติวหนังสือกับรุ่นพี่นะคะแล้วก็เกิดความหึงหวงขึ้นนะคะ แต่อาจารย์มองว่าวินาทีนี้จุดนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการคิดทบทวนวางแผนอะไรไว้ก่อนนะคะจนกระทั่งเมื่อมีการคุยกันหน้าห้องน้ำหญิงซึ่งอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะคุยหน้าห้องน้ำหญิงกันทำไมนะคะแต่มันก็คือหน้าห้องน้ำหญิงนะ นะคะก็มีการยืนคุยกันที่หน้าห้องน้ำหญิงนะคะแล้วก็ เหมือนความหึงหวงเนี่ยก็เริ่มครุกรุ่นขึ้นมาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งฝ่ายหญิงเนี่ยเหมือนจะไม่คุยกับฝ่ายชายนะวินาทีนั้นและหันหลังให้ฝ่ายชายเนี่ยจึงหยิบฉกฉวยเอาอาวุธของแข็งเนี่ยมาตีเข้าที่ศีรษะของฝ่ายหญิงนะคะฉะนั้นอาจารย์จึงมองว่าข้อเท็จจริงกรณีนี้นะคะ ไม่เพียงพอนะคะแล้วก็ไม่ชัดเจนที่จะมองหรือพิจารณาว่าเป็นเรื่องของการไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะอาจารย์จึงมองว่ามันเป็นเรื่องของการลงมือโดยปัจจุบันทันด่วนนะคะไม่ได้คิดทบทวนวางแผนไตร่ตรองไว้ล่วงหน้านะคะอาจารย์จึงมองว่าเป็นเพียงแค่มาตรา 288 ความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเท่านั้นนะคะ สำหรับกรณีต่อไปนะคะที่นิสิตได้ยินข้อความหนึ่งใช่ไหมคะของที่ผู้กระทำความผิดเนี่ยเขาต่อสู้หรือเขาแก้ตัวขึ้นมาว่าผมเนี่ยกระทำโดยบันดาลโทสะใช่ไหมคะ คำนี้บันดาลโทสะนะคะนิสิตถ้าเราแปลเป็นไทยตรงๆเลยแปลว่า เนี่ยผมเนี่ยกระทำในขณะที่ยังมีความโกรธคลุกรุ่นอยู่นะคะซึ่งโดยหลักกฎหมายอาญานะคะนิสิตถ้าจะให้ผู้กระทำความผิดเนี่ยอ้างเรื่องบันดาลโทสะได้นะคะ จะต้องปรากฏ ก่อนเลยนะคะในประการแรกเลยว่า ผู้กระทำความผิดนั้นนะคะถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมหรือไม่นะคะซึ่งกรณีนี้นะคะศาลมีคำพิพากษาบรรทัดฐานโดยตลอดเลยว่านะคะในกรณีที่ ชายหญิงนะคะซึ่งไม่จดทะเบียนสมรสกันนะคะ ไม่จดทะเบียนสมรสกันนะคะ จะถูกชายชู้หรือหญิงชู้เนี่ย ข่มเหงอันจะถือว่าเป็นเหตุร้ายแรงอันไม่เป็นธรรมได้และจะทำให้บันดาลโทสะได้มีกรณีเดียวก็คือว่าเขาจะต้องเห็นในขณะที่ชายชู้หรือหญิงชู้เนี่ยกำลังมีอะไรกับ หญิงคู่รักหรือชายคู่รักของตนนะคะจึงจะอ้างว่าเป็นบันดาลโทสะเพราะถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงได้กรณีตามข้อเท็จจริงนี้เป็นเรื่องของการนั่งติวหนังสือกันอยู่ธรรมดาเฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรเกินเลยมากกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นตามหลักกฎหมายแล้วนะคะผู้กระทำความผิดย่อมไม่อาจจะอ้างบันดาลโทสะตามมาตรา 72 ได้นะคะฉะนั้นจากข้อเท็จจริงนี้คำแก้ตัวของผู้กระทำความผิดจึงฟังไม่ขึ้นในเรื่องของบันดาลโทสะนี้นะคะอาจารย์เสริมให้นิดนึงนะคะ บันดาลโทสะนี้นะคะ มันเป็นเพียงแค่เหตุลดโทษนะคะเป็นเพียงแค่เหตุลดโทษตามกฎหมายเท่านั้นนะคะ จะไม่ใช่ถึงขั้นขนาดว่า เมื่ออ้างแล้วนะคะจะทำให้การกระทำนั้นไม่เป็นความผิดหรือทำให้ผู้กระทำความผิด ได้รับการยกเว้นโทษนะคะมันเป็นเพียงแค่เหตุลดโทษเท่านั้นนะคะซึ่ง ศาลจะเป็นผู้ใช้อำนาจดุลพินิจนะคะว่าจะให้ลดโทษเท่าใดเพียงใดนะคะเพราะเหตุใดนะคะเพราะฉะนั้น ในแง่ของการอ้างบันดาลโทสะเนี่ยนะคะ นอกจากข้อเท็จจริงนี้นะคะ จะไม่ต้องด้วยองค์ประกอบในเรื่องของบันดาลโทสะแล้วนะคะนิสิตจะได้ยินอยู่คำหนึ่งนะคะจากคลิปวิดีโอคือคำว่าผมรู้เท่าไม่ถึงการนะคะคำนี้ก็อ้างไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยเป็นเพียงแค่คำติดปากของประชาชนเท่านั้นนะคะคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการนี้ไม่ใช่ข้ออ้างตามกฎหมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นกรณีนี้ผู้กระทำความผิดก็ย่อมอ้างประเด็นนี้ไม่ได้เช่นกันนะคะ ก็อาจารย์เชื่อว่าณจุดนี้นิสิตคงพอกระจ่างแล้วใช่ไหมคะถึงอาจารย์จะไม่ใช่โคนันก็ตามนะคะอาจารย์ก็ น่าจะพอที่จะไขคดีที่นิสิตเข้าใจได้นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกนิสิตทุกคนนะคะที่ทายถูกว่าฆาตกรกรเนี่ยนะคะที่ลงมือฆาตกรรมเนี่ยก็คือแฟนของผู้ตายนั่นเองนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็ในการนี้อาจารย์ก็ขอต้อนรับนิสิตอีกครั้งหนึ่งนะคะเข้าสู่คณะนิติศาสตร์ของเรานะคะเพราะนิสิตทุกคนเก่งมากเลยนะคะแล้วยังไงพบกันใหม่นะคะในวันเปิดเทอมนะคะวันนี้ก็สวัสดีนะคะนิสิตบ๊ายบายนะคะ